พี่น้อง
เดี๋ยวมาที่เรียกที่หนูพูด
มันคืออหย่าง
ว่าเดี๋ยวแก
นะทุกคน
ถึงโต
ไม่รู้มันคืออะไร ฮะ
มา
เฮ้ยอะไรวะ
ร้าน
มันคืออะไรครับทุกคน
ผัวบอกว่าแม่ทุกวันนี้เครื่องเดิม อ่ะ
เมียสั่งอะไรมาอีกเจ๊สั่งอะไรมาอีก
ชอบบ่น
ให้ตายสิ
ก็อยากทำ
มันคืออะไรครับมันคือมีไฟ
ทำก่อนเลย
ฮะ
ไม่มีอะไรรอง
อะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย บ้าเอ้ย เตี้ย
เออ
มันเป็นอะไรอ่ะ
ฮะ
เวลาเอามือเข้าไปไฟมันให้ติด
เอาถอดปลั๊กออก
ฮะ
ถอดปลั๊กออกเลย
มาถอดเองวะไม่กล้า
โอ้ยเอ็กเอ้ย
เนี่ยเวลาสอดนิ้วเข้าไปมันไฟมันทำไมติดอ่ะ
เขาเรียกว่าเซ็นเซอร์
มันตกใจหมดดู นี่นะ ให้ตายสิ กี่บาทนี่
200
ไม่เชื่อหรอก มันคืออะไรพี่น้อง เดี๋ยว
มันเป็นผ้าอะไรมันเป็นผ้า
มันคืออะไรเนี่ย ฮะ มันคืออะไรทุกคน
ไม่ถูกหรอก
ที่ทำเล็บเหรอ โอ้
มันจะมาซื้อเต็ม
ให้ตายสิ เตี้ยมันคือเหนียวเหนียว
เดี๋ยวมีความสุขนะ นั่งทำเล็บ ไหนอะ before after แม่เอาโทรศัพท์เฮียมาให้หน่อย
มันคืออะไร โอ้โห
แล้วไหนโทรศัพท์หนูอะ
มันจะกินมือไหมเนี่ย
เอ๊ะในห้องเขามีโทรศัพท์ไหม
มี
เอาออกมาให้พี่แป๊บนึง
โอ้มาเอาเองเหอะ
มาแป๊บเดียว
บอ
น้องพลอย ยายทำเล็บ
ให้ตายเถอะ นี่เดี๋ยวนี้มีการสั่งแบบนี้มาด้วย
แม่ทำเล็บให้ยาย
เพิ่งรู้นะเนี่ย มันคืออะไร คือสอดนิ้วเข้าไปไฟทำไมมันติด ดูอะ เนี่ยเห็นไหม
ในห้อง
เพิ่งจะเคยเห็นครับผม
แม่ไหน
นึกเข้ามาตกใจอันนี้เห็นไหม เห็นไหม ไฟติดแล้วมันมีเวลาด้วยอ่ะ เฮ้ยมันมีเวลาด้วยด้วยว่ะ ให้ตายสิ โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ